นี่วิธีน้องเพื่อนล่อนท่องเป็นได้พี่น้องเด้อคอยบ่าเป็น <c oughs> แต่กะตรงที่เพื่อนหายไปล่อนก็คือ,อยูเพิ่งขุดละคา่ะอีกมุมหนึง่งอีกจุดหนึง่งอันนี้มาหมองที่ว่าท่องบนแล้วนี่คะ่ะน้องเปี้ยวปีดนะคะ <c oughs> เป็นน้องน้องสาวของน้องเปิ้ลค่ะ เนเื่องใหญน้องกันจังมาเนาะแปลกได้พี่น้องไอ้ไทยบ้านเพิ่นซื้อนี่ซื้อซื้อเดียวแล้วกอะน้ำสกุลน้ำสกุลคนไรยางแหมไปกระพ่งหูน้ำสกุลเพิ่นบ่คือกันแหมมีขาบีทีวีล่อนทองมระจันเขาต้องมาหล่อนในน้ำลึกๆประจัน มาเบิ่งกันถ้าคนพันไดอินดีได้ปิดก,กิโลลดพี่น้องยางบ่ไดไปหลายคนพันนัดอินดับกันไดหมื่นละหมื่นเลยอันนี้คือเป็นวิธีร่อนนะคะเนาะแต่ว่าท่องเขาก็บบได้ดอกเพราะว่ามันเข้าบ่ได้มานร่อนตรงที่จุดมันมีทองเนาะคะ่ะเนาะพี่น้องตอนนี้เพื่อนก็มีทหารมียังพอ,อ้อมนี้ไดแต่ขี่มันเม็นปะนี่อันนี้คือเขา้าเข้าบ่ได้ขาอ,อยากได้กับไปซื้อ,อยู่รานท่องแล้วพี่น้องเด้อโอเคปะ จัดไปค่ะ